สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่องมักละเบ๋อGAMER นะคะและวันนี้ผมจะมาตามปฏิทิน โกลเด้นไทม์ นะครับของเว็บกระทิง 123 ตอนนี้เวลา 11:30 น.นะครับเป็นเวลาของ Fortune Mouse นะครับเจ้าหนูแห่งโชคลาภนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาหาเกมกันเลยนะคะเกมอยู่ไหนนะเจ้าหนูนะ เจ้าหนูโชคลาภนะฮะ ไม่รู้ว่าจะโชคลาภหรือโชคเลือดนะ <laughs> วันนี้ โอ้โห ตามมาหลายคลิปแล้วนะครับการเล่นตามปฏิทินเนี่ย ถือว่าเข้านะ อ้าวนะฮะมาแล้วฮะ มาเลยครับโหลดเข้ามานะฮะเจ้าหนูฟอร์จูนนะฮะ นี่หนูนี่เป็นสัตว์นำโชคชนิดหนึ่งนะคะจะอยู่เคียงข้างพระพิฆเนศเลยนะจ๊ะ ถือว่าเป็นหนูโชคลาภมาเลยครับ จัดไปนะที่ เอา bet เท่าไหร่ดีนะ ขอเลือก bet หน่อยนะจ๊ะ ขอเป็น bet 15 บาทนะฮะ ลุยครับ auto spin 50 ครับ 1 ที 2 ที 3 ที 4 ที 5 ที 6 ที 7 ทีโอ้โห ไปครับลุยกันลุยมาฮะจะเอา กระโดดแล้วนะฮะหนูบอกปิ๊บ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 นะฮะมาครับวายเข้ากลางครับเป็นยังไงครับ โอ้โหขอสัญลักษณ์แบบนี้อีกครั้งโอ้โหสุดยอดครับ เรียบร้อยครับ แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ไม่ถึง1 นาทีนะ ไม่ถึง1 นาทีนะเอาบวกไปเท่าไหร่ครับรอบนี้ โอเค 1,500 บาทครับถอนครับ ได้แล้วถอนเนี่ย โอ้โหพอแล้วนะฮะ โอ้ใครอยากได้ปฏิทินแบบนี้นะครับอยากได้ปฏิทิน Golden Time แอดมาได้เลยนะครับ www.krating123.com นะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับปฏิทินดีๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องมักละเบ๋อGAMER ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเบอร์ต้องลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ